พี่พูดหยาบแบบนี้พี่พูดไม่เพราะเลยนะคือ
อ้าวแล้วไป เติม
เอางี้ถ้าจะพูดคำหยาบให้เป็นคำหยาบเป็นคึมด้วยดีกว่าเป็นคึมอะไรฮึม
ไอ้หึม ไอ้หึมปื้มไอ้คึมหัวคึมปื้ม
พี่แคทบึม
เนี่ย
ไอ้คึมไอ้คึม
พี่พูดฮึมอะไรในฮึม
ไอ้คึมไอ้คึม
ว่าคืออะไร
เหมือนมึงคิดไม่ออกก็คือด่าซ้ำๆอ่ะ
เอาไม่ใช่มันไม่ได้ออกก็พี่บอกว่าเอาเปลี่ยนคำหลังเป็นคึมไงเป็นสระอึมไง
ไม่ใกล้ปื้มบอกให้เปลี่ยนอะไรนะคำหยาบเป็นสระอึมไงก็ไอ้
เออ
เป็นคึมอะไรคึม
คึมไอ้คึมอ่ะ
เออก็เลยไอ้
ไอ้คึมไอ้คึม อย่าด่าสองรอบด้วยเขาบอกฟังดูสุภาพทันทีเลยครับเออเอาไว้ด่าคนที่ไม่รู้ภาษาเราไงเอาเราเหมือนแบบที่มันมีภาษาลูของของสาวสองใช่ไหมเออเขาก็แบบเอาไว้คุยกันเองว่าแบบเอาไว้แซวอันนี้เราก็เอาไว้ด่ากันเองโดยที่คนอื่นไม่รู้ไงไอ้คึมเอ้ย
โอเคนะ
โอ้ยหัวคึม
เออไอ้ฮึมเอ้ย
ไอ้ซึมไอ้ซึมไอ้หึม
ไอ้สัตว์เลยถ้างั้นน่าพูดได้นะนะ
นี่ไงแล้วกูแย่งไอ้เน็กโดนกูดิ
เอ้ย
โอ้จบแล้วจะเล่นชิมเมอร์
NaKaMa.
เฮียแม่งมาแล้ววะ นายกหัวคึมไม่หึมเอ้ย
กูไม่น่าเปิดเลย ประเด็น
นายกหัวคึม
คึมไอ้ซึมเอ้ยเอ้ยถ้าเอ้ยมันเอ้ยมันต้องแบบไอ้ซึมอืม
ไม่ไม่ถ้าถ้ามีเอยไม่ไม่ถ้ามีเอยแล้วต้องเป็นไอสัตว์
แล้วเราจะเราจะเว้นคำหยาบทำไมนะภาษาลูถ้าเข้าใจทิกก็เข้าใจง่ายมากมันก็เหมือนทุกภาษาปะแบบไอเหมือนภาษาอึมอย่างเงี้ย
อืมแค่มีหลักการอะ
เออคือคือมันจะมีหลักของมันไงถ้าคุณไม่เข้าใจมันก็จะไม่เข้าใจ
พอเราเข้าใจหลักการแล้วก็
ถ้าคุณเข้าใจคุณก็จะ
แล้วก็อือหือ
ไอ้ปื้มไอ้ไม่ใช่ดิต้องบอกต้องถามเว้นเว้น
เข้าใจ
กูเป็นกูยังไม่เข้าใจเลยเอาจริงๆตอนเนี้ย
เล่นติ๊กต็อก
เข้าใจภาษาเหรอครับ
ไม่พี่เธออ้าว
อ่ะ
ไอ้ปื้มเนี่ย
ดูเดน better together combat trainer โลแม่งเลยสัส
สเปตูล่าสเปตูล่าสเปตูล่า
โอเค อีที
นี่ผมเปลี่ยน skin โจโจ้เป็นเพอร์ซี edition ละ
พี่โลไม่ได้นั่นเลยอะชิมเมอร์บวกหนึ่ง
รู้ไอ รู้สึกเหมือนตอน
แคทบอยเข้าห้องน้ำเลยปื้ม
<laughs>
ได้ยินเสียงปื้มแล้วแคทบอยมันเข้าห้องน้ำเลย
เพื่อนบ่อย เพื่ออดใจ
ห้องน้ำแป๊บเหรอ
เพื่ออดใจไม่ไหว
ห้องน้ำแป๊บ
แค่ห้องอยากเล่นเดจาวูอีกรอบหนึ่งว่ะ
เน่น
หรือไม่ก็ไม่มี
เธอถ้วยให้ช่วยรวยสวยมวยตัวสวยสวยเป็นไง
นี่เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบเอ็ด
สิบสี่
ตอนที่ฉันคนแรก
มีแฟนคนแรก
เช็ดน้ำตาให้แฟนครั้งแรก
อุ้ยมาแล้ววะห้องน้ำแรงด้วย
อุ๊ย โมโห ทุบคีย์บอร์ดไม่พอทุบประตูนี้
เธอถ้วยให้ช่วยรวยสวยมวยตัวสวยสวย
ลิขสิทธิ์เขาก็ไม่อยากเรียกหรอกแต่เขาอยากเรียกเลย
<laughs>
เขาเรียกไม่ได้แต่เขาอยากเรียกอะดูทรงแล้วแบบเออมึงร้องไปเถอะให้ถูกอะขอร้อง
ลอยเทช่วยมวยฟวยคัวลุย
อะไร
โอ้ยคำหยาบทั้งนั้นเลยสัตว์
<laughs>
คำหยาบทั้งนั้นเลย
อะไรอะอะไรอะ
กูได้ยินชัดเลย
เนี่ยเล่นอย่างไร
เพลงแปลกดีนะครับเฮ้ยแคทบอยมันชิมเมอร์เมนแคทบอยได้ตะหลิวกับพร้อมกระดาบเลยเหรอ
มาแล้ว มาเปล่าได้ดาบมาก่อนแล้วก็เลยหยิบตะหลิวแล้วก็เป็นสเปตูล่าเป็นไอ้เนี่ยนะไอ้เป็นเอ่อหลอดหลอด
อ๋อ สองเปอร์เซ็นต์มาที่คอกี่กูสาขึ้นห้าอย่างไวนะให้เกมนี้มันจบจบไปมึงเลย
ยิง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 เร็วกว่านี้เซตหน้าขอเร็วกว่านี้เอาตังค์เอาตังค์ยิงไม่ตายไม่เป็นไรเว้ยขอยิงเร็วกว่านี้ใครยิงเร็วสุดในเกมวะ
วัน ผมยิงเร็วสุดในเกมผมว่าบาทเพราะบาทมันยิงเร็วจนยืนเต้นได้
ไซย่าตีเร็วสุดแล้วมั้งอันแรกได้เลยนะเอาขวานเหรอไซย่าไม่ก็สเวนอ่ะสามบาท
ไม่ไม่ไม่นี่เลยนี่นี่เพิ่มเพิ่มตีเร็วเราก็เพิ่มตีเร็วด้วยตัวเองไง
อวยซวยลอยบวยไง
กันซีกันกุนซูเลเบตพี่
กัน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 
มีแล้วกินตูมีอยู่แล้ว
กันกันกัน
เอาอะไรเอาธงไปเพิ่มนี่ไงพี่
มันรักหรืออะไรวะเฮ้ย
นี่น้องพีว่ะน้องพวยว่ะน้องพวย
นี่ไงมาแล้วมีหนูด้วยเนี่ย
หนูน้องพวย
ผมตีโคตรเร็วผมมีหนูด้วย
หนูร้องไง
เป็นชาวคีหรือเปล่าเนี่ย
มันเสียงนกมากกว่าไม่เหมือนเสียงหนูเลย
เหี้ยอะไรแล้วมึงแย่งกันจิตๆทำไมอ่ะ
ไอ้ปื้มพี่ที่ชงผมคุยกับพี่
มันโดนไฟช็อตไง
ไอ้ปื้มเลย
มันโดนไฟช็อตยังไงหนูช็อตจี๊ด
งงเหี้ยแย่งกันจิตๆเฉยเชี่ยผมเวลหกแล้วว่ะ
มันมันได้ มันได้เหมือนกัน
ว่าไงอิสไฮบุม
เฮ้ยนั่นแหละเซนิตี้ขอนานๆเซนิตี้ขอยืนนานๆไอ้เซนิตี้ไปแหละเอาไม่ใช่
เหี้ย
ไม่ไม่ได้เจอ
เออ
เลิกขอ
ผมผมเจอพี่
skin เดียว
นานๆขอนานๆกัน
นะเมื่อกี้
skin เดียวกันน่ะขอยืนนานขอยืนนานอยากอยากยิงอยากยิง
แล้วว่ะ ทำไมผมยังไม่ได้เห็นตัวสีม่วงเลยนะตอนเนี้ย
อืม อืม อืมอืม
กูขึ้นมาเป็นห้าเปอร์เซ็นต์กูยังไม่เจอสักตัวนะ
อืมขอนานๆไม่ไม่ถึกเลย
โอ้ล็อก นี่ว่ะ
จ่ายตังค์เพิ่มเองได้นานกว่านี้
รอบ
พับจอย
ไม่ไม่ถึกเลยพี่
นั่นมันคอมไม่ใช่คอมร้านเกมพี่
<laughs>
นั่นร้านเกมดีทุกเกต
จ่ายตังค์เพิ่มได้นานกว่านี้เนี่ยไหนอ่ะตัวสีม่วงอ่ะไม่เจอสีม่วงเลย
เดี๋ยว พี่ เฮ้ย ไอ้ดัดไอ้ดัด ไอ้ดัดพิงเขียวมาเลย
ได้ลูกแก้วไอ้นั่นเหรอ
ลูกแก้วมังกรเนี่ยแล้วไอเทมหนึ่งชิ้นของเดวินแอ็ก
ได้อะไรตะหลิวเชื่อพี่ผมไม่โหดเลยพี่แม่งได้ตะหลิวไอ้เหี้ยโอ้ลูลูนี่ลูลูมันลูกรักว่ะ
ได้ล็อต
จุ๊บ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 สีม่วงไอสัตว์เกมรู้จักสีม่วงปะห้าประซวยไม่มีอยู่จวย
ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ในน้ำขิง
ร้องยังไงร้องยังไง
ฉัน
อิสไฮบอลได้แหละอิสไฮบอลเฮ้ยอยู่เนี้ยสองดาวแบบนี้คุ้นว่ะ
ยังไม่รู้เลยอยากเล่น
เฮ้ย ไฮบอยพีเจ็ดบวกหนึ่ง
ดีจัง
ฮะ
ไอพีเจ็ดบวกหนึ่ง
โดนเดวินแอ็กผมยิง
อีพีมันมีตัวสีม่วงแล้วว่า
จิ้ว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 
ไซเฟนนะผมไม่มีตัวสีม่วงเลย
ถ้าไปเที่ยวยูมาจะดีใจกว่านี้พี่
นี่
นี่เป็นไงล่ะภูวดล
โลหะ
อ๋อไม่มีให้อะไรดีเลย
ครับ ไม่เจอ
พี่ก็หาบัมใช่ไหมถ้าลีโอตัวเดียวก็ได้บริการดนะ
ลูลูมาอีกแล้วเหรอ
คู่แซนน่าก็ได้
ลูลูนี่คือแบบมาไม่หยุดนะครับ
ไม่แรงไม่เอาแรง
ผมอยากเห็น ลูลูแบบไปอยู่ในห้าบาท
ไม่ขึ้นเจ็ดแม่งเลยโยโร่
พี่ว่าถ้าลูลูห้าบาทนี่เราจะต้องใส่ skill อะไรเพิ่มเป็นพิเศษให้มัน
skill นี้แหละอันนี้ลูลูสามบาทกับห้าบาท skill เดียวกันเลยพี่บอกพี่จำได้แต่มันแค่
จริงเหรอ
nerf scale เฉย
แล้วถ้าพี่เว้นห้าบาทอะ
เป็นยังไงพี่เว้นห้าบาทลองสิ
อืมมัน
เอ้าใครกดยอมใส่หน้ากูเนี่ยไอ้สัตว์
ทำไมวะเขาได้เขาไม่ได้ตามคอมเขาก็กดยอมอ่ะ
เอออาจจะแบบหรือไม่ก็อังเมนโกโก้ปะโกโก้ก็สนุกแล้วนะ
โกโก้ก็สนุกนะเวลาตอนดูเด็กๆอะ
ไม่หรอ เออเออเป็นไปได้ ไม่นั้นโกโกวาอะไรอะ
โกโก้พาวเวอร์เรนเจอ อ้าวลูลูเคยห้าบาทด้วยเหรอ
เซตสามไง
เซตสามผมไม่ได้เล่นสองสามสี่อะผมไม่ได้เล่น
แล้วห้าหกเจ็ดอะ
จิ้งจกยัดไส้
แปดเก้าสิบอะ
เชอรี่
จักรจี้อะ
หัว
ไอแอมอะ
บันได
จักรดังจังบู้เป็นไง
หนึ่งเชื่อคนอื่นไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
<laughs>
กู
จริงจริง
ว้าวเว้ยตั้งใจเล่นกันยิบหายเลย
จริง จริง
ไม่ช่วยคุณเลยเลย
ไม่มีใครช่วยอะไรกูเลยเอ้ยเน็กมันได้เกลิเกลิเชอร์พลัสผมได้อันธรรมดารูปแม่งเหมือนกันเลยหาดูดิ
ช่วยผม
ไม่
แยก
ก็ได้ได้ได้ตังค์
ต่างกันเลย
แยกไงวะ
เพิ่มไปเฉยไงก็บอกแล้วก็มันคือ get rich เหมือนกันแค่ได้ตังค์เยอะกว่าเฉยเฮ้ยขอหนึ่งร้อยก่อนเอออยู่ได้ถึงหน่อยอยู่ได้ถึงหน่อยอยู่ได้ถึงหน่อยเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหนึ่งร้อยโอเคขอบคุณครับ
ไม่มันมัน เออ ผมนั่งฟังผมยังท้อเลยปื้ม ผมนั่งฟังผมยังท้อเลย
เออชิ้นที่สองชิ้นที่สอง
เอ้ยได้หรอเร็วจังได้อะไร
นี่ไงล็อตอีกอะ
ได้ล็อตอีกอัน
ล็อต What the fuck อะไรเงี้ย
แค่นั้นแหละเออแยกแค่นั้นแหละ
อุ้ยคอกีมาแล้ว อืม
วันสตาร์บอร์ดอะบอร์ดผมอะ
มี again
Let me show you darkness
ไม่ถึกไม่ถึก
มาอย่าฆ่ากูอ้าโอเคไปไกลๆเลยเฮีย
อุ้ยเว้นมันด่ามึงอะแกอะไรไกลเลยเฮีย
อะไรอ่ะ
ยิงมันยิงมันขอนานๆอารอน
เพื่อมัน
พี่อ๋ออะไรวะ
กระจอกใช่
คมนี้มาบ่อยจังตัวละครมันมาจะให้ผมทำยังไงผมยังไม่ได้กดดีด็อกสักครั้งคุณจะมาหาว่า อย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ผมช่วยแล้วอ่ะ
คุณจะมาหาว่าผมเล่นซ้ำไม่ได้
ทำไมพอไม่เล่นชิมเมอร์สเกลแล้วชิมเมอร์สเกลมาเยอะจัง
เอา ตัวละครมันมาคุณก็ต้องไหลไปตามตัวละครคุณ
ไม่เล่น
อุมซี
เออพี่ต้องไหลแบบนี้
ไอเทมทารอนแปลกๆกว่าเว้น
รอถอนไอเทมไง
เดี๋ยวกูเจอนะดูดูเยี่ยมดูเยี่ยมเว้นทารอนนี่มาเซิง
รอ
เซิงกูละ
รอรีมูเวอร์ออก
เออฆ่ามันก่อนดิไอ้เฮียอย่าให้มันได้ตังค์ไอ้สัตว์ฆ่ามัน
เออ
เฮียนี่เล่นตามเหรอไอ้สัตว์มานี่ดิ
ใครอ่ะ
ไอ้เฮียสนิซี่ไงไอ้เด็กเฮียคิดเองไม่เป็นเหรอมันเดี๋ยวนะมันเอาแปลงสารมาจากไหนวะไอ้เฮียแอคเมนก็ไม่ได้เรื่องมา
เอาเออ
ผมได้ตะหลิวจากเว็บ
พี่ดูมัน
เป็นไงเป็นไงเป็นไงขิงกันไปสนิทสีเว้นพี่เจอเดจ้าเอาเปล่า
ตายไปกระจอก
ไม่ทันแล้วเจอช้าไปแล้ว
เดจาวูอ่ะไอจัสปี้บาซีตีปายอ่ะอาซบิซโบซีซีโบ
นี่เดี๋ยวไอ้ปื้มร้องให้ฟังพี่
ไหนปื้มร้องหนึ่งสองสามเดจาวูไป
เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
น้ำลาย
ลายเต็มไม้ละ
น้ำลายน้ำลายมันเต็มจอผมว่าเต็มโต๊ะด้วยซ้ำอะ
ไอ้ปื้ม
เหี้ยกระดาษทิชชู่อยู่ไหนวะ
โอ้น้ำตาอีกแล้วสามอันแล้วน้ำตากูร้องไห้แล้วเนี่ย
อุ้ยพี่น้ำตาสามอันแต่เมื่อกี้น้ำลายนะ
คนดู ที่น้ำตาแม่งไอสัตว์ ตาลูลูแม่งเลย ที่เกิดมา buff attack speed เลยปึ๊บ
ลงไม่ทันอะไอ้นัท
นี่ buff เลยแต่เกิดมา buff เลยถ้าเจอ assassin ก็กระจอกไปเลย เพราะว่าจะ buff ก่อน assassin โดดมาไม่ไม่โดนเฮก ช่างแม่ง
ถึกๆหน่อยเออถึกๆหน่อยยิงนานๆหน่อยเออเออไอพีนานๆขอตัวหน้าขอนานๆขอเออขอขอให้เต็มร้อย
บอกให้ต่อเวลาขอนานๆบอกให้ต่อเวลา
ขอให้เต็มร้อยขอเต็มร้อยขอเต็มร้อย
อุ้ย high end shop
ติ้งฟ้าว่ะ
เฮ้ยมันต้องเอาอันไหนวะ
เฮ้ยไปดิ ฟ้าแล้วรัวเลยรัวเลยรัวเลยรัวผมไม่อยาก high end
มันเอาอะไรวะแต่อันนี้ก็น่าสนใจ
ที่ผมไม่เจอแปลงสายอีกอันหนึ่ง
ผมไวฟอร์ดีกว่าไอ้วินฟ
มัน
เวลอัพหรือเอกดีวะ
อร์มันเรียกว่าอะไร วินไหมวินฟอร์วินที่แปลว่าลมอ่าผมจะเก้านะคือถ้าเอา high end shop มาผมรู้สึกว่า high end shop เซตเนี้ยแม่งก็ต้องขึ้นเก้าอยู่ดีเว้ยคือมันไม่ได้เก่งเหมือนเซตที่แล้วที่แบบเวลแปดเก่งอ่ะก็มีแหละมันก็มีเวลแปดเก่งให้พี่เอาไข่มาวะอ่า
ตอนแรกจะเอาไอ้ level up มาพี่ไม่แค่เวลแปด
แค่บอยบวกช่อง ไอเว่นอยู่ไหนนะไอไหนเว่นวะเว่นอะไรมา item สองชิ้นรีฟอร์ดิไอนี้ก็อะไรมาติดโกบ
ไอเทมเศษ
เอาดิโกบ สู้ใครไม่ได้แล้ว
อุ้ยดาร์มาสองเชียเวลเจ็ดอะไรสองดาวเหรอ
เฮ้ยพี่
หมดตัวพี่
ชาติไหนกูยิงตายอ่ะ
เดวิดแอคผมให้ล็อตมาสามอันแล้ว
มันจะมันจะตายแล้วอ่ะเหลือสามสิบ
เดี๋ยว
กูได้ล็อตมาสามอันแล้วอย่าบอกนะมึงล็อกล็อตอ่ะ
วิน เชี่ยสายยาสองสองดาวอ่ะ โอเคเราอาจจะต้องสวิชไปสายยากำลังนึกอยู่ ถ้าสวิชสายยาก็ต้องได้เลยนี่หว่า นี่ ได้ละได้เลดวิงแล้วเดี๋ยวเอาพวกปืนใหญ่ออกโซจินแสงอะนะ
พี่ผมได้ล็อตมาสามอันจากเดวิดแอคอ่ะ
เออเธอจินแต่ใช่
ใช่เหรอ
โอ้
What the fuck มันฟิกไอ
ล็อกของวะเนี่ย
เออฟิกของเหรอ
ที่อยากกันล็อกเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าไอ้ร้อยร้อยรอบนี้แล้วกูยังได้ล็อตอีกก็คือล็อกของแหละแบบ
ไม่นะผมได้เกาะนะผมได้เกาะ
ผ่านเดวิด มึงได้เกาะหมดเลยมาสามอันอ่ะ
ไม่ได้อันแรก
และอันที่สองอ่ะ
แต่มึงรอที่สองที่สามอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามันได้เกาะอีกก็คือล็อกของไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้รอรอรอ
อ่ะมัน
ไม่ใช่เพิ่งได้จิมเมอร์หรอก Xayah แม่งตีแม่งโดนล้วงตลอดเลย
แย่งมันแย่งผมเล่นพี่เห็นไหม
ตีมันเนี่ยตีมันก็ไปตีแบบไหนตียังไงตียังไง
แปะแปะ
แปะแปะเออ
เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยคน
เล่นตบแปลกกันหรือไง
คนไม่โดนถามเขาโหไงวะ
แป๊ะแป๊ะคืออะไร ไอ้สัตว์ นี่เราพูด
แล้วแล้วประเด็นคือในหัวผมแม่งก็คิดแบบเนี้ย
พูดพร้อมกันด้วยนะถาม เออถามตีไงตีไงแป๊ะแป๊ะไอ้เหี้ยพูดพร้อมกันด้วย What the fuck
เหมือนเล่นซูเปอร์ไซย่า
ตบแปะชาร์จเหรอ
เออตบแปะช้าผมอยากรู้มากเลยเราจะชนะเกมนั้นกันตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
ตบแปะชาร์จชาร์จเหรอ
เหี้ยเหี้ยเป่ายิงฉุบไปจัดเอง
ผมเห็นเพื่อนแม่งเล่นน่ะตบแปะช้าตบแปะปุ้งอะไร ตบแปะบุ้งไฟแดง
ผมยังชนะอยู่อ่ะอ่าเราผมมีอีกแผนหนึ่งคือเอาอันนี้แทนสองตัวนี้ผมประทับใจมากนะครับตอนตอบผม เอ้ยเว้นมีคนอยู่ในสามดาวไอ้ ที่สองอ่ะ
เห็นละถ้าผมแพ้มันไปแล้ว
มิลาดเท่าไหร่วะเนี่ย มิลาดสามวอริเออร์สี่มิลาดรอบนี้เป็นอะไรอ๋อวอลลอด อ่ะพี่ชนะมันวะ มันโดนซาย่าพี่เซิร์งวะ
เออถึงๆหน่อยเออกูได้ล็อตด้วยกันปะเนี่ย
กูตาย
ไปแล้วเหรอเชียอีไฮบอลเราอีไฮบอล
ผมอยากเล่นโอลาฟแบกอ่ะผมฟอร์คอมเพื่อโอลาฟแบกเลยนะเว้ย
ลาแปดก็ต้องอยู่ ลาแปดต้องอยู่เวลเจ็ดดิเวลเจ็ดอยู่ปะเนี่ยต้องเป็นวอริเออร์ดิวแล้วอะโอเคได้ดาบแล้วไอ้เหี้ยเราจะได้โอ้โหแม่งเอ้ยของประมาณยี่สิบชิ้นกูได้ถามซ้ำถามรอบ
เวอร์ร้องไงเวอร์ร้องไง วอริเออร์ร้องไงวอริเออร์ร้องไง
เกม อีเวียด
เฮียไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย คือพี่เป็นคนแต่งอ่ะมันไม่มีอะไรติดลิขสิทธิ์ได้
เฮียวีอาร์มาแล้วว่ะ
พี่ไม่เคยฟังอะดิ
เคยดีสัตว์เลยเข้าใจไง
ไม่งั้นเขาไม่กดจังหวะกันหรอก
เฮีย ฮาว่ะไอเนี่ยผมเจอไอ้นี่ละเอโซแต่เขาไม่เจ็ดอยู่เลยนะเนี่ย เอโซไอ้นั่นนะเมดอะ
ไอ้เหี้ยนี่มียาโอและไอ้เชี่ยสนิซี่นี่หว่าสัตว์ที่มันหยิบไป
เก็บมาจากกองล้อไง
เฮ้ยล้อกันเลยเหรอ
เก่าจนลืม
ก้าวอะไรเขาทำรีเมคตั้งรอบหนึ่งเหี้ย
เออโหอันใหม่นี่อย่างอลังตุ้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 งมันตีกองอันนี้ได้เชนเวสเนาะอันนี้ได้
กูได้ตะหลิวแล้วไอ้พวกเหี้ยโดนกูไอ้สัตว์
อันนี้ได้แบนชีอ่ะผมเทคอันนี้
เหลือแค่ โซอี้สินะ
ไม่ใช่เชนเวสเดี๋ยวบับเบิลเวสเฮ้ยแต่เราควิกซิลได้นี่หว่าควิกซิลไปเลยสัตว์ก๊อตกว่า แล้วก็ล็อกเก็ตล็อกเก็ตข้างหลังหรือล็อกเก็ตข้างหน้าล็อกเก็ตข้างหลังอยู่ตอนนี้อยู่สิบห้าวีแล้วอะก็ไม่แย่ล็อกเก็ตหลังก็
ได้โซอี้ว่ะคาวออฟแชมเปี้ยนยังไงล่ะพนม
ได้เหรอเวลแปดทำไมอ๋อมีบวกช่องก็งงว่าปกติมันต้องเวลเก้าความมีอินเมจิมดากึมคนดูบอกปั้งขึ้นเวลเก้าเลยครับ อืม
เออก็เปลี่ยนของโคกิ โคกิเป็น
อ่ะเฮียคิดไม่ทันสัตว์เออเลยกู
แชมป์
อาผมต้องการ
อ๋อ่ ข่าวออฟแชมป์
เมดอีกคนปะเอาไว้นี่ออกได้จิงส์ตอนเรียกเลดบิงมันห้าครับใส่เชนได้หก
พิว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 
แล้วก็เมดขาดหนึ่งเมดขาด
เฮียเสียงตบเหรอ
ปะโถ
หนึ่งดีสุดนามิ
พิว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 
เออผมอยากรู้ความนี้ผมจะสู้แค่ไอ้คลาวแชมป์แคทบอยได้ป่าวะผมลองดูมีคนในสุดมีคนเล่นคลาวแชมป์ให้กูตบละอุ้ยยังไงปากดีปะ
อ่าแล้วมาดีเขามาดีคิดว่าผมจะเหมือนไอ้กระจอกที่อยู่หลังบ้านมาตลอดเวลาเหรอไอ้มาดิ
คืออะไรอ่ะ
โดนโดนโคตรอภิมหายื้อเกมแน่พี่
อะไรคือไอ้ไอ้กระจอกที่อยู่หลังบ้านตลอดเวลา
อ่ามัน <laughs> การ์ตูนการ์ตูนมันชอบมีอย่างนั้นอะการ์ตูนพวกของพวกฝั่งฝั่งอเมริกาชอบมีเด็กทำเป็นเก่งเจ๋งอยู่หลังบ้านเดี๋ยวต้องหาตัวตีไกลใหม่ตัวหนึ่ง
โดนแค่บอยซาย่ากูขาดสามตัวไอพี่โดน
จะซื้อดักแป๊บ โอ้ยรถแช่
ซื้อดักแป๊บ
เติงเติงทั้งวันมา เกรดวิ่งหก
อืมถึงนักเหรอไอ้แสบ
มา มา
โอ้ย เจ็บ
ไอพี่เล่นอะไรอ่ะไอ้นั่นเหมือนเดิมเหรอหรือแคทบอยเดี๋ยวเราเราต้องพรูฟกับแคทน้องแคทบึมคาบาดึม
ถึงนักเหรอถึงนักเหรอให้ทั้งวัน
เราต้องพรูฟกับน้องคาบึมคาบาดึม
โอ้ยแบบนี้ทั้งวันยังไหวแบบนี้ทั้งวันยัง
อู้ใช่ว่า
แบบนี้ทั้งวันยังไหว
ต้องเอานอมซี่ออกเนาะนอมซี่มีประโยชน์อะไรหรออ่ะค่อยๆโลไปครับ เดวินหกอันนี้เพอร์เฟกต์อยู่เอ้ามันต้องเป็นม้าเด็กตัวหนึ่งเออเออใช่ใช่ม้าแทนเซนนาได้
พอผมไม่ทำอะไรละเก็บตังค์
พี่เจอซินิซี่ร่างปลอม
ตายไปสนิซี่
เซิร์งมาเด็ก โอ้ย ทำไมมันบูบี้
โดนแย่งกูเล่นไหนเอ้ย
<laughs> ว่ามันบูบี้
คิดว่าตะหลิวแล้วมึงต้องเล่นชิมเมอร์ตลอดนะไอ้เด็กเอ้ย
ว่ากูเนี่ย
ใช่
จบแล้วจบแล้ว
คือปลื้มดิมันรอจังหวะนี้มานานไอ้
แม่ง แม่งขาย
<laughs>
แม่งสายมีเยอะแยะมาเล่นชิมเมอร์เฉยเลยเฮียทุเรศดีว่ะ
ขิงไงขิงไงพี่เป็นขิงไง
คิงมังคดดองคิงมังคดดอง ไง
คิงคิงคิงดอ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 ง
คิงคลิงคิงดองคิงดองคิงดองคิงลิงคิงคิงคิงนี่
เหนื่อยปะ
ถ้าว่าใครถือคาวอ่าคอกิโอเค
โคกิไง
แต่ขิงดอง
ไอ้เชนมันมันดอทอันนั้นปะ
ดอดได้พี่แต่ไม่รู้ว่าสแต็กรถเปล่าแค่นั้นเอง
ทำไมถึงไปเพลงนั้นหัวจะปวด
น่าจะรถอยู่ครับ
เอาผมเจออยู่เนี้ยสามดาว
ยังมือ มือสั่นจับเมาส์ยังสั่น
หลบลิขสิทธิ์เหรอครับ
แปะ
ลิขสิทธิ์ถึงกับอ้อนวอนแบบเออร้องอยู่
ไอเชวาน่าตอนมันบินอะแม่งโดน damage ได้อยู่นี่หว่า
แปะ ถึกเหรอชินยูอยู่อะแปะ
ขอขอทีเดียวอะ
อ๋อถึงว่าทำไมสู้ไม่ได้
แปะ
สู้ได้เฮียแหละครับออฟแชมป์อยู่ข้างหลังอะ
ห้า ห้าแสนแปด
ตอนนี้ สี่สี่วีแล้วใช่ป่ะตอนนี้
อีโกงที่หายเลยสี่วิอ่ะ
จะได้
โหแล้วเจอนามะสู้ไม่ได้
ใช่เหรอมันเจอน้องพี่เหรอเออว่ะ ไม่เจอแคทบอยทีไว้สัตว์อยากเจอว่ะ
เดี๋ยวก็เจอรอบหน้าแล้วพี่เพราะผมเจออีกคนหนึ่ง
ยังจะหาร้องอีกเหรอ ลิงขิงดอง ไม่ไหวเวลเก้าเนี่ย
ฮะเก้าเลยครับ
อะไรสักอย่างนะพี่แต่ผมไม่อยากจำ <laughs> ไอพี่สู้ไม่ได้ก็เฮียแล้ว หวยเอ้ยมันเลงไอสัตว์ โอ้ย
กูเลือกของสามชิ้น อิ่มอิ่ม
ผมได้ของ damage อ่ะเออได้เออได้ของ
แปะ
damage ดีแล้วกำลังจะบอกได้ของแท้งไปเจอแคทบอยก็ไม่ช่วยไอ้เฮียต้องได้ของ
ผมได้โฟเซนฮาร์ดสองอันนะ
อ๋อมันพีได้ พี่ไม่ชอบหรอฟอร์เซนฮาร์สองอันขี่มันทำไม
มาถึงไม่ชอบฟอร์เซนฮาร์ดแหละ
ขี่มันทำไม
ไม่ชอบพี่
นี่เป็นไงกูโดน
สองได้โง่ปื้ม
<laughs> ผมอยากเอาเลดวิงหกออกว่ะ เดี๋ยวเล่นแค่เชวาน่ากับ ซาย่าครับ เราต้องเอาซีซีเยอะกว่านี้
เก็บตังค์สัก เก็บตังค์สักล้านหนึ่งแล้วก็
กี่บาทนะ
สักล้านหนึ่งอยากขี้ทีเดียวยิงแบบติดความแท้จริงแล้วก็แบบสักสามสี่ล้านอ่ะ
พี่นี่ก็เออ
ไปเล่นหนึ่งวีศูนย์นะพี่
เออไม่เลิก <laughs> เก็บตังค์ล้านหนึ่ง อย่ายิงเชวาน่าพี่
โป๊ะ
โอ้ยหายไปแล้ว
ดู damage พี่ดู damage โป๊ะ โป๊ะ
โอ้ยเจอคาบึมสู้ไม่ได้อะ
เออแม่งสู้ไม่ได้จริงว่ะ
โป๊ะ สองล้าน
เชี่ยแม่งโบ แม่งโบเคนจริงว่ะ มาผมได้ซีซีเพิ่มอีกตัวหนึ่งละ ยาสะอึม ยาสะอวยหัวขึ้ม
สองดาวพอแล้วพี่
เอ้าทำไมกูกลับมาเจอคนเดิมวะอ๋อตายหมดแล้วนี่หว่า
หมดแล้วพี่เหลือสองคนแล้วครับ
ใครบอกว่าขอสายยาสามดาวอยากรู้ไหวเปล่า
อุ้ยได้แล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เก็บลูกแก้วนี่นะลูกแก้วอะ
ไม่ไหวผมหรอก มาอีกแล้วโอ้โหแต่นี่มันร่ำรวยเงินทอง
ได้ล็อตอีกวะเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่ไม่ได้อย่างอื่นละได้หมัด
อ๋อ นี่ไม่มีภาพกับคาวออฟแชมป์เลยว่ะ
เป๊ะ
ซีซี
ลูกแก้วลูกแก้วนี่ของใคร
เฮ้ยชึบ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 โอ้ย โดนลูดนะไอสัตว์นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
ได้ดูพิเคตแล้ว
นี่แน่
ได้เวลาฮีโร่แล้ว
ออนสองออนสองแทนเชนเราจะไม่ได้เลดวิงหกนะ คือเลดวิงหกตอนนี้ก็ อาแทนแทนยาโอได้ ลองดูลองในภาพหนึ่งอะ ได้บุ้ยกับเชนนะครับโอเคเชนสองดาว ได้บุ้ยกับเชนได้มองอีกภาพหนึ่ง
ตอนผมไอเล่นคาคาออฟแชมเปี้ยนอะพี่
อืม
ไอคอมซีซีผมเกือบแพ้นะไม่มี คิว เอส เอส อะ เล่นไม่ได้
ไอตอนโดนแช่เลขมันขึ้นปะก็ขึ้นอยู่ดีปะ
ขึ้นครับนับเวลาครับเนี่ย
เนี่ยหนึ่งสองสามเออขึ้นอยู่
ไม่เป็นไรโดนก็โดนตอนนี้ผมว่าโดนก็โดน <laughs> ถ้าโดนแล้วไม่ตายก็เยอะก็เดินไปดิ
เยเลขสี่แล้วมันกำลังยิงใคร
เป๊ะ
เฮีย เฮ้ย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 อย่าอย่าเลขสี่อ้า
ปกติพี่ปกติผมไม่ตายแล้วพี่ผมได้ Demon Hair มาแล้วตอนแรกไม่มี
ไอ้เหี้ยสายยากูไม่สามผมว่ายาโอดีซีซีดีกว่าออนว่ะไม่น่าขายยาโอไปเลย วันฟักกิ้งสายาคาบึม
โอ้โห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 สามดาว
What the fuck
ตึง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 
ตัวทองในตัวทองทีเหี้ยกูฆ่าไม่ได้แล้วอันเนี้ยไออีไม่รู้จะให้ใครเลยอะไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ
เฮ้ยไอ้ดัต เฮ้ยไอ้ดาไปเล่นกับพี่เขาหน่อยเร็ว
กูน่า มันไม่ตายแล้วนี่อันเนี้ย
ผมถอด ผมถอด Crown of Champion ให้พี่
ไม่แค่นี้ก็ไม่ตายแล้วฮิวสองพันห้าแล้วก็โล่อีกสองพันห้าเอ้ยโล่อีกสองพัน ไหนแคทดิแคทแคทแคทปึ๊ก
โอ้ โหดูข้างหลังโอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
บาดี้บาดี้
ไอ้เหี้ย
ชื่ออะไรนะ Golden Scale
ปึกมาแคทไปดิ
Golden Scale
ปึกโอ้โห
Golden Scale โอ้ยืนมันมันเนี่ยยืนมันมัน ปึ้ง
ทำไมกูไม่เจอสายยาไว้สัตว์กูขึ้นมาทำไมฮัลโหล เอ๊ะ เอ๊ะ
เชื่อลงเหลือไอ้ดาตัวเดียวอะ
โอ้ได้แล้ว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 
เอาว่ะว่ะได้เวลา คือผมไม่ใส่ Crown Champion เหมือนเดิมนะพี่โอเคป่ะ
เออลองงี้ลองงี้ไม่น่าไหวอยู่ดีพี่ว่า
ไอ้ดามันสามดาวอะ
ไม่มีตัดฮิวด้วยปะ
อืม
ตัดคิวก็ไม่ไหวโล่แม่งขึ้นอย่างนั้นแน่
ก็จริง
บ้าเปล่า ต่อให้มีตัดคิวยี่สิบอันเลย
ก็ตัดโล่ไงเคยเล่นซัมเมอร์ลิฟหรือเปล่า
ตัดใจได้ไหม ตัดใจได้ไหม
เพิ่มตอบดิ
เพิ่มไปไหนอะไปอันนี้ต่อให้ไม่มีเอ่อ ซี โอ ซี นะ Crown of Champ ทำอะไรได้มั่ง Xayah 3 ดาว
ก็ขนเยอะไงขนแบบ
อ่ารีคอร์ damage เจ็ดสิบห้าโบนัสขนห้า
อุ้ยแต่เขาอุ้ยเอาว่ะโดนสตันแต่ไอ้ดาร์ไล่บึ๊บ
ลูด โอ้เลือดเต็มอุ้ยดูลูดกลับดิ อุ้ย
บึ๊บ
ลูดกลับอีกทีนึงพ่อมึงเลือดเต็มคือเฮียอะไรอุ้ยตายเลย
เอ้ยตาย
ตายเลยอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าลองใส่
มัน
ซี โอ ซี
ขนมันเยอะไงขนมันเยอะ
อื้อเอาว่ะ
ขนมันเยอะแล้วมีใจแอนไง
เดี๋ยวรอบหน้าให้แค่บอยใส่ ซี โอ ซี ครับ ซี โอ ซี อ่ะไม่น่ามีภาพเพราะว่าเมื่อกี้ไอดาร์ยื้อสองรอบอ่ะยื้อแบบ
ยื้อโคตรนานยื้อแม่ง
ยื้อเลือดเต็มสองรอบอ่ะมึงบ้าปะวะ
เล่นแม่งคนเดียวเลย
มึงบ้าปะวะยื้อเลือดเต็มสองรอบแบบปัก ปักเพราะถ้ามี ซี โอ ซี ปุ๊บข้างหน้าผมจะไม่ได้เล่นแบบเมื่อกี้ครับผมข้างหน้าผมจะตายไปเลยแบบเชลหน้าที่เลือด มีมีเลือดทำไมก่อน <laughs> damage เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หน้าที่ไม่รู้
true damage อ่ะกูมีเลือดทำไมดีกว่า
เจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องไปทำไม
เออเอ้ยได้นี่เฉยแชมเปี้ยนดุ๊บ อันนี้ใส่ ซี โอ ซียังใส่แล้วใช่ปะ
ผมได้ตะหลิว
ใส่คาวออฟแชมป์แล้วใช่ปะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
คอกีแคทบอยกำลังจะสามนี่หว่าตัวเดียว อ่ะเรามาดูแบบตอนที่มีคาวออฟแชมป์นะ หยอ บึ้มดีดีสวยอยู่ลูด อุ้ยแต่หายไปเยอะแล้วนะลูดเดียวอะแคทเดียวอะ แคทที่สอง ลูด ชิบหายละ ชิบหายละพอกี่เต้นครั้งที่ห้ามันกำลังจะยิงใครโซน่า แปะเอาโซน่าไม่ตายเดียว โอ้เฮียลูดติดโล่ไอ้สัส ลูดติดโล่สองพันอะเมื่อกี้
ร้อยเรียบร้อย
damage สามหมื่นหนึ่งอะ แม่งลูดติดโล่อะ นี่ไงเราได้พูฟพูฟของแท้แล้วว่า
เล่นเพิ่งฟัง
ซี โอ ซี คือ God คือ God God คอม
กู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 
ครับ
อะไรของมึงพึ่ม เฮ้ยเราผมได้เล่น Xayah แบบเวดดีมแล้วไหม